สวัสดีครับได้เวลาการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผม อิทธิพัฒน์ ปิละโรจน์ทาง YouTube ittipat LiveTV นะครับวันนี้ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับพายุโซนร้อนทกซูรีทวีกำลังแรงขึ้นเป็นไต้ฝุ่นแล้วคาดว่าจะเคลื่อนใกล้เข้าเกาะไต้หวัน ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้แม้ว่าพายุลูกนี้จะไม่ส่งผลกับประเทศไทยโดยตรงนะครับแต่จะดึงลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้นครับกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาเตือนนะครับว่าตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงช่วงของปลายเดือนครับประเทศไทยก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นครับก่อนที่จะไปอัปเดตเรื่องราวของพายุนั้นนะครับไปดูพายุนะครับที่พัดถล่มในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นกันก่อนครับ จากคลิปที่คุณผู้ชมได้เห็นนี้นะครับเป็นลูกค้าจำนวนมากเลยครับที่กำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่ในร้านครับแล้วก็จู่ๆมีลมพายุพัดมาครับส่งผลทำให้ลูกค้าวิ่งกันอย่างไม่สนใจอาหารบนโต๊ะเลยนะครับซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วง ยี่สิบสอง กรกฎาคมครับโดยคลิปนี้เจ้าของร้านเป็นคนนำมาโพสต์นะครับระบุว่าพายุพังร้านพ่อสนั่นลาบก้อยจังหวัดขอนแก่นน่ากลัวมากนะครับเจ้าของร้านบอกว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอลมที่รุนแรงขนาดนี้นะครับและก็โชคดีที่ร้านไม่ได้รับความเสียหายใดๆรวมถึงลูกค้าก็ไม่ได้รับอันตรายหรือบาดเจ็บใดๆครับ มาอัปเดตสภาพอากาศในปัจจุบันกันบ้างเวลานี้ประเทศไทยยังคงมีฝนต่อเนื่องนะครับสืบเนื่องจากปัจจัยที่ก่อให้เกิดฝนทั้งลมประจำฤดูฝนนะครับและร่องฝนตัวการที่ก่อให้เกิดฝนครับซึ่งตอนนี้ครับร่องฝนนั้นมีกำลังปานกลางครับพัดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเวียดนามตอนกลางประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงตอนนี้พัดปกคลุมอันดามันตอนบนครับภาคใต้และอ่าวไทยทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนต่อเนื่องตกหนักบางแห่งครับในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักในพื้นที่ภาคตะวันออกครับขอให้ประชาชนเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนตกสะสมครับส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนนี้ก็มีกำลังค่อนข้างแรงครับมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรนะครับมาอัปเดตเส้นทางของพายุไต้ฝุ่นทกซูรีกันณเวลานี้นะครับมีการประเมินนะครับว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้เกาะไต้หวัน ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ครับณเวลานี้ครับพายุลูกนี้เคลื่อนตัวทางตะวันตกเฉียงเหนือคาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้เกาะไต้หวันครับ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด พายุนี้นะครับไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยครับแต่จะทำให้มรสุมแรงขึ้น ยี่สิบเก้า ถึง สอง สิงหาคมนะครับหลังจากที่พายุสลายไปแล้วฝนก็จะเริ่มกลับมาอีกครั้งแต่ก็ยังเป็นด้านรับลมมรสุมทางด้านภาคอีสานในด้านตะวันออกนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับจะทำให้ ฝนตกกระจายต่อเนื่องในแนวร่องมรสุมครับภาคอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนกรุงเทพมหานครปริมณฑลครับโดยเฉพาะด้านรับลมมรสุมบริเวณภาคตะวันออกระยองจันทบุรีจังหวัดตราดภาคใต้ระนองพังงาภูเก็ตต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักฝนตกสะสมทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนะครับซึ่งหากเราดูจากแบบจำลองสภาพอากาศเรื่องของฝนเนี่ยนะครับแบบจำลองคาดการณ์ฝนจะเห็นว่าพื้นที่ทางด้านตะวันออกเป็นพื้นที่สีเข้มๆสีชมพูสีส้มเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่บ่งบอกนะครับว่าจะมีปริมาณฝนที่ตกหนักในพื้นที่ทางด้านภาคตะวันออกนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมาครับมีฝนตกนะครับบนภูเขาต่างๆดินไม่สามารถที่จะรับน้ำไว้ได้เพราะฉะนั้นหากมีฝนและลอกใหม่เข้ามาก็จะทำให้พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่เสี่ยงที่มีโอกาสจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ครับปิดท้ายกันที่สภาพอากาศรายภาคใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเริ่มต้นกันที่ภาคเหนือครับภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งครับจังหวัดตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์มีฝนนะครับภาคอีสานฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งครับจังหวัดเหล่านี้นะครับเป็นพื้นที่เฝ้าระวังครับตั้งแต่สกลนครไปถึงอุบลราชธานีครับภาคกลางฝนร้อยละแปดสิบของพื้นที่ตกหนักบางแห่งครับนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีอยุธยาราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับตั้งแต่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีจังหวัดตราดครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ครับเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันครับฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่ระนองพังงาภูเก็ตนะครับและปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ทั้งหมดเป็นการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมอิทธิพัฒน์ครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ